สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับฮาแลนด์คว้าแข้งยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกเดือนสิงหาคม ฟอร์มแบบนี้ใครจะไปสู้ได้ เออร์ลิง ฮาแลนด์ซิวแข้งยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกเดือนแรกของซีซั่นหลังกดไป เก้า ประตูให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เออร์ลิง ฮาแลนด์กองหน้าดาวรุ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ผงาดคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของศึกพรีเมียร์ลีกประจำเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา จากการประกาศผลโหวตอย่างเป็นทางการเมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก กันยายน หัวหอกทีมชาตินอร์เวย์วัย ยี่สิบสอง ปีเพิ่งย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาอยู่กับทัพเรือใบสีฟ้าในฤดูกาลนี้ และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทันที หลังทำไปถึง เก้า ประตูจากการลงเล่น ห้า นัดในเดือนแรกของซีซั่น จากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมทำให้ฮาแลนด์ได้เสียงโหวตให้เอาชนะทั้งปาสกาลกอสจากไบรตัน กาเบลเชซุสอาร์เซนอล อเล็กซานโดร มิโตวิชฟูแล่ม มาร์ติน โอเดกาดอาร์เซนอล นิกโป๊ปนิวคาสเซิล โรดิโก รีด และวิลฟรีดซาฮาจากคริสตัลพาเลซ ฮาแลนด์สร้างสถิติใหม่ไว้หลายอย่างอาทิใช้เวลาทำสองแฮตทริกเร็วที่สุดในพรีเมียร์ลีกแค่ ห้า เกมเท่านั้น ยิงมากสุดในเดือนสิงหาคม และใช้เวลาแค่ หก เกมยิงถึง สิบ ประตู เท่ากับมิกควินอดีตกองหน้าของโคเวนทรีซิตี้ทำไว้เมื่อเดือนธันวาคมปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นอกจากนั้นฮาแลนด์ยังเป็นนักเตะคนแรกที่ได้รับรางวัลแข้งยอดเยี่ยมประจำเดือนของพรีเมียร์ลีกตั้งแต่เดือนแรกที่ลงเล่น นับตั้งแต่บรูโน่ แฟร์นันเดสกองกลางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยทำได้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ อีกด้วย ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ รบกวนกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และกดไลค์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื้อหาที่ทางเราจะทำขึ้นไม่อนุญาตให้นำไปดัดแปลงหรือแก้ไขแต่อย่างใด